สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่ติดตาม ยายนุชคนตัวเล็กนะคะ หรือ หมอนุชนวดแก้อาการ อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นุชนะคะ ใครรู้ใครอยากรู้ วิธี แก้อาการเบื้องต้นให้ตัวเอง มาฟังคลิปนี้นะคะ แต่ละจุดนะคะ มีเสียงแทรกนิดนึงนะคะ ทุกท่านคะ ใครปวดต้นคอเอ่ย ใครปวดแถวหัวไหล่ เข้าไปติดตามนะคะ ใครปวดแถวหัวไหล่วิธีรักษาเบื้องต้นทำยังไง ใครมือใครมือมือยึด เส้นยึดเส้นติด วิธีแก้อาการเบื้องต้นให้ตัวเองทำยังไง ไปติดตามนะคะ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ให้นุชด้วยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ ยายนุชคนตัวเล็ก ทำไมถึงตั้งชื่อยายนุชคนตัวเล็กรู้ไหมคะ เพราะว่านุชเป็นคนตัวเล็ก ก็เรียกก็ตั้งชื่อยายไปเลย เพราะยังไงเราก็มี มีทั้งลูก มีทั้งหลาน มีมีทั้งหลานยายหลานย่า ก็ใช้ชื่อนี้แหละค่ะ เหมาะดี เพราะตัวเองก็เป็นคนตัวเล็กอยู่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะบอกว่ายายนี่ก็คือมันรู้สึกห้าวๆไปหน่อย เพราะไอ้ความห้าวน่ะทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> ก็เหลือแต่ยายละค่ะทีนี้ ใครปวดข้อศอก ติดตามไปดูคลิป ช่อง YouTube นุชได้นะคะ ยายนุชคนตัวเล็ก เบื้องหลังก็ หมอนุชนวดแก้อาการ แต่ละเคสอย่าง ท่านพิการ ตอนนั้นนุชอยู่เฮลแลนด์พระรามสอง ที่นุชที่นุชทำให้ลูกค้าท่านพิการท่านนั้นให้กลับมาเดินได้เหมือนเดิม เคสนี้เป็นเคสที่ภูมิใจค่ะ รักษาคนเดียว ท่านไปรักษาถึงเมืองนอกมาเป็นสิบกว่าปี หมดเงินเป็นสิบกว่าล้าน ไม่หาย แล้วเธอจะมารักษาฉันหายได้ไง รู้ไหมคะ ว่าลูกค้าท่านนั้นท้า <laughs> แต่เราดูแล้วว่ามันไม่ใช่ที่ว่า โน่นนี่นั่น แต่สำหรับนุช เส้นยึดเส้นติดหินปูนเกาะมานาน